สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็FC ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาดูกันนะคะว่าพี่หมวยจะมาทำอะไรให้น้องครีมกินนะคะ
น่าเยอะเท่าไหนเท่านี้ไหม
ปั้นดีๆเลยฮะ
เท่าไหนอะ
วันนี้เราจะทำอาหารพิเศษให้น้องครีมกินนะคะ
เปรี้ยวด้วย
มีมะขาม เปียก มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ
มันตอนแรกแม่บอกว่ามะขามเปรี้ยว
ขามเปรี้ยวขามเปียกด้วยไงน้ำเปียกมันเปรี้ยวไงคะ โดยพี่หมวยคนสวยทำให้น้องครีมกินนะคะหมวยไก่ลูก
อันนี้เกลือเยอะ
คลุกเกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยของหยก
เปรี้ยวคลุกให้มันทั่ว
อ๋อ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันดูค่ะ
โอ๊ยแข็ง น้อยไป
ปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนเลยลูก
แล้วก็จุดเกลือปิด
มาเป็นก้อนๆหนูก็ใส่กระมังเลยแล้วก็ปั้นอีกแล้วครีมหิวแล้ว
เปรี้ยวเกลืออีกนิดนึง อันละ ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กว่าแล้ว
ถ้ารับรองถ้าน้องครีมได้กินเข้าไปนี่น้ำลายจะไหลยืดเลยนะคะ
เปรี้ยว
แต่ถ้าเขากินตัวนี้เข้าไปนะคะ จะทำให้เขา กินน้ำได้เยอะ กินอาหารได้ดี เพราะว่ามีความเปรี้ยวแล้วก็ความเค็ม ความหวานผสมกันไปค่ะ
เปรี้ยวหวานเค็มนี่สุดยอดขนาดคนกิน โอ๊ย
เสร็จหรือยังคะพี่หมวย
เหลือก้อนสุดท้ายแล้ว ต้องมาหาเนี่ย
เร็วเร็วน้องครีมหิวแล้ว
ตกพอดี ตกเกลือ
ใส่น้ำตาลปี๊บเลยลูก
เกลือยังไม่ได้โรยเลย ป้า
โอเค
คลุกเกลืออีกรอบก็เป็นอันเสร็จสิ้น
อ่ะ อันนี้อาหารพิเศษของน้องครีมก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว มีกี่ลูก
เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องครีมกินแล้วนะคะ
3มี6ลูก 6ลูกใหญ่ๆอันนี้คือผัก ต้องใส่ปากมาเลยเหรอ
หมูให้ครีมกินเลย
ใส่ป้อนใส่ปากเลยเหรอ
สวัสดีค่ะก่อนครีมเอาใส่ปากเลยหนูขยับไปอีก
สวัสดีจ้า ป้า จ้าจ้า
จ้าก่อน
จ้าพิมจ้าสวยๆ
ใส่ปากด้วยลูก
โอ้น้ำหิว
ฮะ
จ้า
อ๋อ ใส่ปากอีกใส่ปาก
วนไปสวัสดีจ้า
ใส่ปากน้องอีกใส่ปากน้องอีก
จ้าก่อนน้องจ้า
ใส่ปาก
อ๋อ อ๋อ ไม่เกี่ยว
ค่อยๆป้อน จะเคี้ยวอยู่ หมดยัง
เขียนเสร็จยังน้อง เอาอีกไหม เอาอีก95หมดแล้ว
ไหนเขาดูในกะละมังหน่อยเกลี้ยงยัง
น้ำลายเต็มถุงเลยค่ะ
โอ้โหไม่เหลือเลยนะคะ
น้ำลายเต็มถุงเลย
ฝีมือ <laughs> ของ อาหมวยนะคะฝีมือของพี่หมวยทำให้น้องครีมกินนะคะไม่มีแล้วครีมหมดแล้วกินแค่นี้แหละจะได้กินน้ำ
เอาอีก พอแล้ว หมดแล้ว
หมวยไปเอาสับปะรดให้ต้นหนึ่งลูก
เอาถุงออกให้หนูก่อนร้อน เอาไปทิ้งด้วยเพื่อนน้ำลายครีมหมดเลย ครีมมันงาบถุงมือ
มาดูปากครีมนะคะ ครีมมาปากเอาครีม อาปากอาปาก น้ำลายน้ำลาย ต้นเดียว
ครับ
ตรงนี้แหละให้ตรงนี้แหละ วางเลยเดี๋ยวสักพักแม่จะเอาไปกินน้ำละ
มันจะได้โอ้โหมะขามหล่น
เดี๋ยวสักพักจะพาไปอาบน้ำแล้วนะคะดูดิ
แม่ดูมะขามหล่นตรงนี้ อันเดียว หล่นแค่ชิ้นเดียว แค่ลูกเดียวนะ ได้ ของเดิม ปึกปึก น้องเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งโน่นน้อง ทิ้งโน่นทิ้งโน่น ทิ้งยะเลยน้องทิ้งยะ
จากกินมะขามคลุกเกลือกับน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ไปอาบน้ำมานะคะ พอดีไม่ได้เก็บภาพตอนน้องครีมดื่มน้ำไว้นะคะดื่มน้ำได้เยอะมากเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะกินแตงนะคะยก
เอาน้องพิม
อาปากสวัสดีจ้าก่อน
จ้าสวยๆ
เดี๋ยวม้วนไปหามุมก่อน
จ้าสวยๆ
เดินไปอีกวะหนูเข้าไปอีก
จ้า โอ๊ย
ใส่ปากเลยลูก
ไม่เอาเพิ่งล้างมือมา
โอเค
หมดแล้วตังหมดแล้ว หมดจากตู้เย็นเรียบร้อย
สบายตัวอิ่มกายสบายใจเลยค่ะ
ตัดต่อให้มันคู่กันหน่อย
คราวนี้เขาจะติดพี่หมวยเขามากเลยนะคะ
อย่าหิว เจ็บปาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝาก
กดไล
ไลค์
ค์ กดอะไร
ฝาก
กด ไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะติดตามช่อง
อย่าลืมติดตามช่องลินลินน้องครีมfamily
ลิน
ด้วยนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ